สวัสดีค่ะ กิกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูราคาทองคำกันต่อนะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนะคะ วันนี้วันศุกร์แล้ว มาดูกันซิว่าราคาทองคำนั้นอาการมันเป็นยังไง โอเค เริ่มต้นที่ time frame daily นะคะ Daily Channel ราคาเขาอยู่ที่ หนึ่งเก้าสี่เจ็ด กับ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ นะ อันนี้ระดับ Daily แต่ระดับ Weekly คือข้างบนถัดขึ้นมาคือ หนึ่งเก้าห้าสอง นะครับทุกคน แต่ที่มุมมองของ Daily นี่คือแบบว่า High เริ่มลด Low เริ่มลดราคากำลังถูกบีบนั่นเองนะครับ แล้วก็ยังอยู่ใต้ แอล เอ็ม เอ สองร้อย อยู่นะคะ หมายความว่ายังเป็นขาลงอยู่ใน Time Frame Daily นะคะ แต่ว่าด้วยความที่เขาติดอยู่ใน Channel เนี้ย ราคาอาจจะไม่ใช่อย่างที่เห็นเนาะ เดี๋ยวเราไปดู สี่ ชั่วโมงดีกว่า Time Frame สี่ ชั่วโมงนะครับ หลังจากเมื่อวานนะครับ ช่วงไหนนะข่าว ตั้งแต่ลุงพาเวลเล่นนะคะ ตลาดเล่นต่อตอนเย็นนะครับ ตัวเลขเศรษฐกิจออกมาก็กดราคาต่อลงไปนะครับ ก็ราคาทองคำนะคะ ลงไปทดสอบ แอล เอ็ม เอ สองร้อย เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ลงไปที่ Channel ถัดลงมาอีกนะครับ ก็คือ Support แถวบริเวณ หนึ่งเก้าหนึ่งสาม นะ แถวนี้โซนนี้เลยนะครับ ติดอยู่ตรงนี้แต่จริงๆแล้วมันยังมีอีกแก๊กหนึ่งที่น่ากังวล <laughs> คือตรงนี้นะครับ ยังมีอีกแก๊กหนึ่งลงมา คือบริเวณนี้นะครับ หนึ่งเก้าศูนย์หก ถึง หนึ่งเก้าศูนย์ห้า แถวนี้นะครับ ที่แบบว่าถ้ามันขึ้นไปติด resistance สำคัญแล้วมีโอกาสกดลงมา test support ได้ใหม่แล้วหลุดลงมาข้างล่างได้อีกประมาณนี้นะคะ แต่ว่าทำไมมันถึงน่าจะเป็นแบบนั้นได้ อันนี้แค่ระมัดระวังนะคะ จริงๆแล้ว สี่ ชั่วโมงมันเป็นขาขึ้นแล้ว แต่ว่าด้วยความที่ว่าแรงซื้อมันเริ่มพักแล้วก็ข่าวกระชากลงมาค่อนข้างไกล เพราะฉะนั้นเรากำลังมองหากรอบล่างสุดท้ายนะครับ กรอบล่างสุดท้ายครั้งล่าสุดของเราอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ แล้วรอบนี้น่ะ ถ้ามันแบบติด support อีกรอบนึงลงมาเนี่ย ตบลงมาอีกรอบนึงน่ะ เราบอกว่าถ้าโครงสร้างขาขึ้นยังดีอยู่อ่ะ มันไม่ควรจะหลุดบริเวณ หนึ่งเก้าศูนย์ห้า นะจ๊ะ ในกรณีที่ถอยลง แต่วันนี้ก็ เฮ้ย ตรงนี้ใช่กรอบล่างสุดท้ายแล้วหรือยังที่ หนึ่งเก้าหนึ่งสาม ที่ติดอยู่เมื่อวาน แล้วก็ rebound ตัวขึ้น แล้วก็เรียงตัวแท่งสีเขียวมาสวยงามเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นทุกคนก็ติดตามดูนะ จบแท่งสี่ชั่วโมง แท่งนี้จบเขียวไหม จบเขียวนี้ก็แบบ โอ้ ใจชื้นด้านฝั่งขาขึ้นนะครับ อ่ามาดู time frame เอ่อ นี้ก็ให้ดูกรอบราคาไปแล้วใช่ไหม แล้วก็บอกแล้วว่าโครงสร้างเป็นขาขึ้นกำลังเล็งหากรอบล่างสุดท้ายนะครับ ทีนี้ถ้ามันแหกออกนอกกรอบล่ะมันไปไหนได้บ้างเนาะอ้าวมาดูกัน ครั้งที่แล้วที่มันขึ้นไปทำ high คือมันติดที่ฟิโบนัชชีหกสิบเอ็ดจุดแปด พอดี ตีลังกาลงมารอบนี้ก็ทะลุบริเวณหนึ่งเอ่อฟิโบนัชชียี่สิบสาม แล้วปีนขึ้นไปต่อก็เป็นทรงขาขึ้นแบบค่อยๆเลื้อยขึ้นนะนะทำโครงสร้างสวยอยู่นะครับ แต่ว่าทีนี้นะครับ ถ้าแหกออกข้างบนข้างล่างเนี่ยไปไหนได้บ้างวันนี้ก็แบบว่า ข่าว ตัวของเฟดยังมีอิทธิพลอยู่ไหมนั่นเอง อันนี้คือคำถามนะเชีย โอเค เอาฟิโบนัชชีออกก่อนเดี๋ยวเพื่อนๆงง โอเค กรอบสี่ชั่วโมงข้างล่างตอนนี้เซตตัวอยู่ตรงนี้เนาะ ข้างบนยังไม่เซตเราก็เลยเล็งไว้ก่อนว่าเป็นตรงนี้ก่อนเนี่ย เพราะว่าเขา indicator เราบอกว่ามันเป็น daily high เราก็เล็งไว้ก่อน เพราะฉะนั้น daily high จริงๆ ยังมีโอกาสทดสอบอยู่นะครับ แต่ว่าจะผ่านหรือเปล่าติดตามดูด้วยนะ ถ้าผ่านเลเวลถัดมานะคะ ที่ราคาขึ้นไปทดสอบได้อีกคือตรงนี้นะ หมายถึงว่าถ้ามันปีน อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ของ time frame นี้ได้เนี่ย มันจะขึ้นไปต่อนะครับ เพราะมันเป็นขาขึ้นอยู่แล้ว เลเวลถัดมาของ resistance สำคัญคือตรงนี้นะคะ หนึ่งเก้าสามแปด ถัดขึ้นมาอีกคือ หนึ่งเก้าสี่เจ็ด แล้วก็ หนึ่งเก้าห้าสอง นะ วันนี้สุดระยะสวิงด้านบนอยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวเล็งให้ ตึงตอง ทำไมเราหาไม่เจอ สุดตรงนี้เลยจ้ะ หนึ่งเก้าสี่แปด ก็ตีรวมๆว่าแถวไฮเดิมเมื่อวานน่ะ เมื่อวันก่อน โอเค หนึ่งเก้าสี่แปด โอเค อันนี้คือกรณีที่ขึ้นมาข้างบน แต่ว่าถ้าทะลุ ห้าสอง ขึ้นไปได้ล่ะ เพราะว่าในคุณบอกว่าเป็นขาขึ้นไง เอาขึ้นให้สุดๆ จบๆ ถ้าปีนขึ้นมาได้ก็นี่เลย หนึ่งเก้าหกห้า นะคะ ซึ่งเราส่องมาหลายวันแล้วไม่มาถึงสักทีอะไรอย่างงี้นะครับ ทีนี้มาดูข้างล่างนะครับ กรณีที่มันหลุดลงข้างล่างล่ะ ทำไมถึงบอกว่ามันจะลงหลุดข้างล่างได้ เพราะว่า เอ่อ เรากำลังเล็งหาว่ากรอบล่างสุดท้าย ใช่ หนึ่งเก้าหนึ่งสาม หรือเปล่านั่นเอง ถ้า ปีน อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ไม่ไหวก็ระวังตบลงมาเทสซ้ำแล้วก็ลงต่ำกว่าเดิมอยู่นะ ประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นจุดวัดใจนะครับ ข้างล่างที่มันไม่ควรจะหลุด เพราะว่าตอนนี้มาดู time frame เอ็ม สิบห้า แท่งราคากำลังปีน อี เอ็ม เอ ห้าสิบ กับ แอล เอ็ม เอ สองร้อย แล้วติด resistance ที่ หนึ่งเก้าสองแปด เนี่ย ถ้ามันถอยกลับลงมานะครับ ราคาไม่ควรหลุดบริเวณนี้นะ ในกรณีที่จะขึ้นต่อนะ หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า นะ แถวนี้นะ หนึ่งเก้าหนึ่งแปด หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า นะครับ ถ้าหลุดนี่ก็เนี่ย test ซ้ำแล้วก็อาจจะหลุดลงไปข้างล่างได้ ซึ่งถ้าหลุดลงไปข้างล่างก็เลเวลถัดมาของ support สำคัญนะครับ ก็อันแรกเลยคือตรงนี้ หนึ่งเก้าศูนย์เก้า ถัดลงมาคือ หนึ่งเก้าศูนย์ห้า แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ โอเค แล้ววันนี้นะคะ สุดระยะสวิงรายวันข้างล่างนะครับ สุดอยู่ที่ หนึ่งแปดเก้าหก โอเค เพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็ลุ้นกันก่อนนะครับสำหรับ เอ็ม สิบห้า นะคะว่าถอยลงมาอย่าหลุดตรงนี้นะ อะไรเงี้ย ถ้าไม่หลุดตรงนี้ก็คือโอกาสทางฝั่ง buy นะครับ เริ่มกลับมานั่นเองนะจ๊ะ โอเค แล้ววันนี้มีข่าวในตารางด้วยหรือเปล่าก็อย่าลืมเช็คด้วยนะทุกคน เพราะว่าหลายๆคนนะครับ สุดสัปดาห์แล้วอาจจะ อาจจะเทรดเพลินอะอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่ซื้อ iPhone สิบห้า Pro Max นะครับ ได้ข่าวว่ามันเป็นรอยนิ้วมือง่าย เพราะมันเป็นวัสดุไทเทเนียมนะครับ อุตส่าห์ไปต่อคิวกันแบบว่า โอ้โห เหมือนไปรอจับมืออะไรนะ เขาเรียกอะไร ไอดอลใช่ไหม ซื้อตั๋วไปจับมือไอดอล เคย เคยไปปะ <laughs> เกี่ยวอะไรเนี่ย น่า บรรยากาศประมาณนั้นน่ะ เวลาไปซื้อ รอซื้อ iPhone ตอนเขาเปิดขายครั้งแรกอ่ะ คนเยอะมากเลยทีเดียว แล้วซื้อมาแล้วนะ สิบห้า Pro Max ด้วยนะครับ วัสดุไทเทเนียมอย่างดี แต่มาแล้วนะครับ เขาบอกมันเป็นรอยนิ้วมือง่ายมากเลยนะคะทุกคน ทีนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะแบบเปิดขายผ้าเช็ดรอยนิ้วมือให้นะครับ ซึ่งราคาที่คาดว่าจะเปิดตัวก็น่าจะเป็น เจ็ดร้อยเก้าสิบ นะทุกคน ก็หลังจากไปต่อคิวซื้อเครื่องมาได้แล้วก็ไปต่อคิวซื้อผ้าเช็ดรอยนิ้วมืออีกรอบหนึ่งก็ไม่น่าจะหนักหนาอะไรนะคะ เพราะว่าแข็งแกร่งมาแล้วรอบนึงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอเค อันนี้ก็เป็นเรื่องตลกที่เล่าให้ฟังแต่ไม่รู้ตลกหรือเปล่านะครับ ก็เป็นกลยุทธ์การตลาดที่แบบว่าสุดยอดจริงๆเลยนะครับ โอเค ลาไปแล้วจ้า บ๊ายบาย